สวัสดีทุกคนนะผมวันนี้ผมมาอยู่ในเกม Infestation Thailand นะผมวันนี้เราก็มาพร้อมกับอีกของสองหนุ่มเอ้ยหนึ่งสาวกับสองกระเทยครับผมนะ
ฮะ
อ่า
สองกระเทย
นะตัวเองเนาะ
ครับผมแน่นอน
โอเคครับผมวันนี้ผมผมจะมา Survivor นะครับผม Survivor แบบ drop ของไปเรื่อยๆผมไปตามทางนะแต่ตอนนี้ก่อนจะไปตามทางผมเราต้องยอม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 ใจ แม่งเลย ยอมสยบเป็นซอมบี้ครับผมว่าตอนนี้ผมติดเชื้ออย่างหนักที่แปดเปอร์เซ็นต์ฮะตอนนี้ผมก็รอเพื่อนผมเข้ามาเอาความช่วยเหลือมาให้ฮะ ซึ่งมันจะเกิดมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะผมตอนนี้ของเราก็
แน่นอน เกิดแล้ว
เพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปฆ่าตัว
เกิดยังวะ
เกิดแล้วด้วย
ตายแป๊บนึง เกิดแล้วเกิดแล้ว
เกิดยัง
เซิร์ฟในเซิร์ฟเราก็มีอยู่ประมาณห้าสิบห้าคนนะฮะไม่ต้องกลัวโดนโดนยิงนะผมไปเซิร์ฟ no พี เค นะฮะ เป็นเซิร์ฟผู้เล่นใหม่นะ
มา
อืม
ผมทุกคนต้องผ่านศึกนี้มา
ต่อไป
กดตัวเองปะ
อุ้ย
ยี่สิบเปอร์แล้วเพื่อนว่าไม่น่ารอดว่ะ
สุดยอด ก็แล้วเจอกัน
เพื่อนปะ
ลาก่อย
โอ้
ข้าจะไปสู้ซอมบี้อย่างนี้แหละชีวิตนี้ไม่มีอะไรไม่มีอะไรจะเสียอีกแล้วมาเลยซอมบี้ เดี๋ยวเราไปเองเดี๋ยวเดี๋ยวผม
เฮ้ยใช้ใช้ใช้เลื่อยยังไงวะใช้เลื่อยยังไงวะ
กดกดคลิกสองครั้ง มาเลยซอมบี้ไม่กลัวหรอก
เฮ้ย เฮ้ยต้าใช้ไม่เป็นต้าจะตาย
ย่อ ย่อกดคลิกสองครั้งคลิกสองครั้งคลิกสองครั้งคลิกคลิก
คลิกไหน คลิกขวาซ้าย
คลิกคลิกซ้ายคลิกซ้ายสองครั้งเวิร์กชัยยา
โอ้จะตายแล้ว
ชัยยาไอ้ไอ้เวิร์ก
ตายไหม
เฮ้ยกูก็จะตายเหมือนกันอ่ะ ว้า
ลาก่อย
แล้วมันดูยังไงวะว่าใช้เลื่อยแล้วหรือไม่ใช้
นี่แหละ เหตุผลไม่ช่วยก่อน
อันนี้กูใช้เลื่อยอยู่ปะวะ
ใช้ได้อยู่ กดสองครั้งเนี่ย กดรัวๆรัวๆ
เอ้า
เออ
ตอนเช้าเหรอ เราว่านึกว่าตอนเย็น
มันไม่เห็นมีเสียงบอกเลยเว้ย
พี่ตาเป็นอะไรมากกว่าพี่
เรียบร้อยครับผมผมน้องพี่ขอโทษครับ
เออเห็นไหม
พี่จะไม่ได้โกนอีกแล้วครับ
ตกลงพี่เล่นวอซีหรือพี่เล่นอะไร
วาซีครับ
บอจี
เอาละครับพี่น้องเราโดนน้องด่า
เออ
โอ้ยี่สิบ จี ซี เกินใหม่ผมไม่อยากใช้ว่ะเวิร์กเดี๋ยวตัวนี้เข้าไปอีกตัวหนึ่งโอเค เดี๋ยวเพิ่งตายนะเว้ย
เออ ทำไมใช้ไม่ได้วะใช้ไงวะ
กด
คลิกรัว
เออรัวๆสองครั้งมันจะเป็นแบบการใช้
เท่ ตัดคลิปแป๊บ
ๆอ๋อรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
กำลังเข้าแป๊บหนึ่งเพื่อนโหค่อยบู๊ค่อยจ้า
เออโหใช้เป็นแล้ว
เดี๋ยวพลอยมานะ
มาใช้มันโคตรแรงอะเพื่อนตีสองตีหัวสองทีตายอะเบาะซอมบี้อะ
อ่า ก็ไม่บอกแต่แรก
เออ
เข้ามาเลยมาเข้ามาเลยมา
หลังเข้าหลังเข้าไม่รู้อันนี้ตรงฝ่ายตัวนี้เกิดเกิดข้างในเพื่อนเพื่อนเดินเข้ามาเดินเข้ามาข้างในเลย เดินเข้าไปข้างในเลยตัวนี้เกิดข้างใน
อุ้ย
ระวังซอมบี้ตบตายนะ กดมุมมองที่สามนี่เพื่อนกดตัวซีอ่ะใช้ง่าย
ก็
โอเคครับแล้วก็เกิดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเกิดอยู่
ยัง
airport นะฮะ สวัสดีตัวเองอยู่ไหนตัวเอง
อยู่ข้างในเว้ย
เฮ้ยเอาว่ะส่วนอาเจ๊คนนึงปล่อยเขาไปเขาเป็นผู้หญิง อืม สังคมวอซีครับผมเจอผู้หญิงไม่ได้ฮะเจอวอซีเรา
มีบอสด้วย airport อะ airport มีบอสด้วยวะ
อาเจ๊เงียบไปเลยเขาไปไหนแล้ววะเราต้องรีบไปรับเขาเนี่ย
airport มีบอสด้วยวะเนี่ย
คุณพลอยฮัลโหลอยู่ไหม เงียบไปแล้วครับผม สงสัยไม่อยู่แล้ว
เออ อยู่ไหนวะมึงอ่ะ เดี๋ยวรอ
วันนี้นะผมเราก็จะไปอ่าตามทางไปเรื่อยๆไปหารถนะฮะแล้วเราก็จะกลับไปที่ safe zone ล่างครับผมไปรับอ่าคุณพลอยฮะแล้วเราก็จะไปเดินทางอ่ะ เดินทาง drop ของต่อฮะแล้วก็ภารกิจสุดท้ายเราก็จะไปฆ่าซอมบี้ครับผม
อยู่ไหนวะยังไม่เห็นมึงเลย
เพื่อนชื่ออะไร ผมจำได้จำได้ละ
ตีมา
ชื่อว่าอะไรวะ K U
คุณนะครับผม
K U Y อ่ะชื่อมึงไม่น่าอ่านมากเลยเพื่อน <laughs> ตั้งชื่อดีกว่านี้ไม่ได้เหรอ
คุย
อ๋อคุยคุยแล้วอะไรต่อ
เออ คุยไร
อ๋อคุยไวคุยกันไม่ไว อ่า ไหนวะเพื่อนไม่เห็นขึ้นเลย อ๋อนี่ไง ใช่ป่ะ
ยี่สิบแปดอะ
รับตี้ดิ ใช่ป่ะ
ไหนวะยี่สิบเจ็ดละ
เลขที่เท่าไหร่ ยี่สิบเจ็ดใช่ป่ะ
อ่า
อ๋อ เค ยู วาย มันมีสองตัวอีกตัวหนึ่งเน็ตเน็ตอ่าเน็ตพรีเมียม น่าจะอยู่นี่เพื่อนเข้ามาข้างในได้ป่ะรอดป่ะ จะรอดป่ะเพื่อนรอดป่ะ
เออ อยู่ไหนวะ
นี่อยู่ข้างใน
ไหนอะอ๋อเห็นแล้วสบาย
ต้องไม่หารถป่ะสภาพอย่างเงี้ย เข้ามาเข้ามาระวังซอมบี้ตบนะไม่มีวัคซีนนะเว้ย
กะโหลกกะโหลก
อ่ากะโหลกกะโหลกเนี่ยรู้เรื่องเดี๋ยวรู้เรื่อง
เซิร์ฟเถื่อนอะกูแชมป์
อ่าแชมป์แล้วเซิร์ฟแท้เพื่อน
กูก็แชมป์
<laughs> เซิร์ฟเอ้ยต้องเจอข้าเนี่ยเซิร์ฟเถื่อนเอ้ยเซิร์ฟแท้กูแชมป์เซิร์ฟเถื่อนกูไก่เฮ้ยซอมบี้วิ่งได้ใครวะ อืดโอ้ย โอ้ยน่าสงสารเอาวะน่าสงสารเอ้ยเอ้ยกูอยากผลักมันลงมามากเลยอะ <laughs> ไปถีบลงมาได้ไหมฮะอยากจะถีบลงมามากเลยเนี่ย
อะไร ไม่เคยยิงปืนวะ
โอ้โหโคตรเยอะ นี่มาไล่ผมดีกว่านี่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 ไล่ผมไล่ผมนี่โอ้ มันตบได้มันตบได้ตรงนั้นแหละ เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ เราต้องหาอาวุธไว้ก่อนนะผมเวิร์กวิ่งเข้ามาเพื่อนได้ป่ะวิ่งเข้ามาได้ป่ะ
ได้วิ่งอยู่
โอเคโอเค
จะใกล้จะถึงตรงเฮลิคอปเตอร์ตกแล้ว
โอเคโอเค เริ่มมืดแล้วว่ะ ผมกลัวต้องวิ่งไปตอนมืดนี่แหละ
เออ แถวบ้านกูมีอะไรแต่ไหนก็ไม่มี
ไม่เป็นไรฮะเริ่ม <laughs> เป็นไงเนี่ยแม่ไม้มวยไทยไม่เคยแพ้ชาติใดในโลกฮะ นี่ตายหนึ่ง ตายสองฮะโอ้โหเป็นไง แม่ไม้มวยไทยไม่เคยแพ้ชาติใดในโลก เฮ้ยเอ้ยตบโดนด้วย เวิร์กมายังเพื่อน
ณตอนนี้
กำลังวิ่งไปหา
ใกล้จะมืดแล้ว
เฮ้ยจะโดโดแซดบีโดแซดบีโดแซดบี
เขาก็ยังไม่มา เพราะฉะนั้น เราก็จะหยุดคลิปต่อ
อ้าวโลหาย
เฮ้ย เฮ้ย
อะไรเพื่อน
ชิบหายละเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้กูเว้ย
อย่าพึ่งอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งตาย อ๋อ
ใครไม่ใช้หมัดวะน่ะ
จะใครล่ะมึงดูดูโบดูโบ ดูโบด้วยเพื่อนจะรู้อะไรว่าเพื่อนมึงเองครับที่ใช้หมัดอยู่ <laughs> เออช่วยช่วยกันนะ
อือ อือ
ระหว่างที่เพื่อนทำกำลังทำการทำการฆ่าซอมบี้อย่างมันเราก็ดูแล้วก็โดของฮะ
กดไว้ก่อนอี เออ
โอเคเวิร์กไปไปต่อกัน เวิร์กขออาวุธได้ไปชิ้นหน่อยดิมีปะ เวิร์กมีอาวุธระยะประชิดไหมเพื่อน
ฮะอะไรนะ
เวิร์กระวังอีกตัวหนึ่งอะ เฮ้ยเอาอะ เอาเพื่อนปะเราไปหารถนู้นมันมันจะมีรถปะวะ
ไปไป ไม่รู้อ่ะ
ไป drop ของกันปะ drop ของนู่นปะเผื่อไปหาของตีเพื่อน เวิร์กนำดิเพื่อนนำดิ
ไปเลยปะ
ถ้าจะถ้าถ้าเกิดเจอซอมบี้หัวเพราะผมให้กดนั่งแล้วค่อยต่อยค่อยตีฮะมันถึงจะได้เปรียบนะฮะ เวิร์ก ไปไหนเฮ้ยทางนี้ นี่นี่เข้าไปในนี้นี่หาในนี้ ถ้าเกิดเจอซอมบี้วิ่งมาอย่างเงี้ยกดอย่างงี้ฮะต่อยข้างล่างก่อนแล้วค่อยต่อยข้างบนฮะ มันจะเป็น step ฮะมันจะตบตบมันจะวิ่งตบเราไม่โดนเนี่ยเห็นไหมเอ้าโอ้ยโดนโดน เพื่อนเวิร์กช่วยด้วยเพื่อนไม่บูไม่มีตีป่ะ เวิร์กเร็วเพื่อนเร็วเวิร์ก โหเลือดครึ่งตัวแล้ว เจอหมวกเด็กช่างฮะ bandage ด้วย อยากเจอรถว่ะเมื่อไหร่รถจะ drop วะเนี่ย หลุดท็อกปะวะ เวิร์คค่าหลุดท็อกก็เพื่อนฮัลโหล
ไม่หลุดนี่
อ๋อนึกว่าหลุด เห็นเงียบกันไป
ไม่หลุดไม่หลุด
หรือผมโวยวายอยู่คนเดียวเขารำคาญเขาเลยหนีกันหมดแล้ว
นั่งกินข้าวอยู่
ไม่ไม่ไม่พวกไอ้เวิร์กพวก
อ่าใช่สิ
ผมผมโวยวายอยู่คนเดียวฮะรู้สึกแบบปวดปาดเปลี่ยวหัวใจ
แกแล้ว
ไป
มาแล้วบอกแล้วกัน
รถ drop สักคันไหมแถวนี้นะ ผมว่าผมจะมาแนะนำแหล่ง drop ของผมตรงนี้ก็เป็นที่ drop ยาวัคซีนแล้วก็ drop ดี เอ็กซ์ แล้วเอ้ย drop bandage แล้วก็ยาครับผมนะ โอเคฮะ เราก็จะไปกันเรื่อยๆครับผมนะ กินอาหารเพิ่มเลือดหน่อยเออ
พี่เวิร์กบอกว่าแป๊บ ทีมไหนออก
โอ้ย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 โดนโดนอีกแล้วว่ะกลัวติดเชื้อมากถ้าติดเชื้อนี่ไม่มีทางรอดอ่ะ
พี่ดา
ไม่มีฮะว่าไง
พี่เวิร์กบอกว่าเดี๋ยวมา
เออโอเคโอเค
ไม่ท้อ
กูนึกแล้วว่ามึงต้องอ่าน <laughs> ใครมันเขียนวะ โคตรเวรเลย
เสร็จแล้วค่ะ
ไอ้นู่นซอมบี้อันนี้เป็นตัวที่ปืนล่อซอมบี้ครับผมเป็นว่ามันจะไปใช้การอ่าเรียกซอมบี้ไปหานะฮะ ให้วันไหลไปใจช้ำใจเท่าไร เมื่อน้ำตา เตือนหัวใจ ฮัลโหลครับพี่ช่วยผมด้วยครับฮัลโหลช่วยผมด้วย
อ๋อ
เออเป็นไง
พี่นิว
เป็นไง เจอคนดี ของมากครับของมากครับ ผมเกือบตายอะผมเลือดเหลือมาตรงเข่าอะ ผมเป็นผู้เล่นใหม่ฮะ โอ้ยของมากครับ ของมากครับของมากครับ เอาโคตรใจดีครับผมเขาให้ปืนแล้วก็บอกหนึ่งฮะ
นาย นายขอปืนหน่อยดิ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอปืนหน่อยดินาย มา不去好，可是个你妈，
เยสเอาว่ะปืน
不想给你包。
เฮ้ยเจอคนดีฮะ โอ้ยโอ้ยของมากครับ แหม จะให้กูไหม โอ้ขอบคุณมากครับผมยา เยสเยสเอาเรื่องเอาเรื่อง ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
กดติ๊กถูกกดติ๊ก
ขอมากครับขอมากครับ อ่าผมไปพูดเล่นใหม่ครับผมเพิ่ง login เข้ามาครับผมตอนนี้ไม่มีของ <laughs> กับพี่นี่ปืนกระบอกแรกเลยที่ผมถือฮะ
อืมอืม
ตรงนี้มีบอสเกิดไหมครับรถมีรถเกิดไหมครับรถรถกับบอสฮะ
จะบอก
มีครับแต่ว่ามันไม่ค่อยมา
อ๋อ ระวังซอมบี้ข้างหลังฮะ ซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้หลัง เออเราเจอคนดีครับผมเขาให้ยาแล้วก็ปืนแล้วครับเป็นน่าจะเป็นสิ่งที่สิ่งเดียวตอนนี้ที่เราจะอยู่จะอยู่รอดนะครับอยู่รอดในเซิร์ฟนี้นะฮะ
แล้ว
อ่า เอาเรื่อง
อยากเล่นด้วย
เฮ้ยผมขอขวานนะครับ
รู้บอกเหรอ
เยสเอาเรื่องเราได้ขวานแล้วฮะ
ทำไปทำมาเล่นได้เลยตื้อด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 ื้อ
กีตาร์
ฮะ
อยู่ไหนละ
อยู่อ่า airport แล้วแหละ กำลังจะกลับพอดีเลย
อืม
ไม่ได้แล้วเหรอ
เอาสวัสดีไนท์
ผมก็งงเหมือนกันเนี่ย
เล่น Inquest ฮะ ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับ
เล่นนี่มี
รอได้บอสนายจริงๆเนี่ยเอ้ยบอสมาครับผมบอสบอสปะน่ะนั่นคือบอสปะครับไอตัวนั้นนะครับ
ไหนไหน
ไฟดีครับ
ไหนไหน
นั่นน่ะสีขาวอะ
เยี่ยเย่ เย่
เฮ้ยมัน
ได้เล่นแล้ว
ยิงยิงเหรอครับยิงยิงเลยใช่ปะ
ไก่ขาวแน่นอน
เพื่อนมันวิ่งมาเพื่อนอ่ะ
แล้วข้าพเจ้าจะดูตักของเขา
เฮ้ยเวิร์กกูโดนบอลไล่เพื่อนเวิร์กกูโดนบอลไล่
อ๋อเป็นโปเกมอน
พี่บอลไม่อยู่เอ้ยไม่ใช่พี่มาร์คไม่อยู่
เวิร์กกูโดนบอลไล่เวิร์กโอ้
เอ้ยพี่ เออวะ
เฮ้ยมันไล่คนอื่นเหรอเพื่อนมันไล่
โอ้ย
อ๋อเป็นโปเกมอนนี่หว่าเยี่ยมเลย
คนอื่นเหรอ เฮ้ยมันไล่ผมเฮ้ยมันไล่ใคร
ใช้สร้างสายโปเกมอน
มันไล่ใครมันไล่ผมหรือคุณ
อัดคลิปอยู่ครับ
มันไล่ผมคุณช่วยผมด้วย มันมาแล้ว
อืมรอก่อน
อุ้ย ผมต้องทำไงครับผมขยับตัวมันก็คงจะขยับตาม
อยู่เฉยๆอะ
เฮ้ยมีคนอื่นด้วยพี่พลอย
เฮ้ยเวิร์ก ไอ้เวิร์กโอ้ยเวิร์กเยอะกว่าเดิมอีกเดี๋ยวมึงตายเพื่อนวิ่งกลับไป
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อัดคลิปอยู่
เวิร์กอย่าวิ่งอย่าวิ่งไปเวิร์กเวิร์กซอมบี้เวิร์กเวิร์กขึ้นไปแล้วแล้ว
อีวุย
ขึ้นไปเวิร์กเราตายเวิร์ก เวิร์กชยาชยาวิ่ง
ดูบ้านมัน
วิ่งมาทำไม
พี่พลอยเล่นบอลสอนโหลด
ไม่ไม่ไม่
โอ้ไปใช้ยาเลยเวิร์กเดี๋ยวตาย
พี่อัดคลิปอยู่
รู้แล้วเล่นยังไง ไอ้รู้แล้วโหลดยังไง
ไม่ตายง่ายๆหรอกเว้ย
ดูดูดูโอ้
เวิร์กเจอบอสว่ะเวรแล้วไง
ใครสร้างแล้ววะเอาเอาเข้าไปตายเอา
อ่ะพร้อมละ
วัตถุบัก โอเคมาแล้ว เก็บตังค์ สร้างอะไรก่อนนี่ก่อนแล้วกัน ติดดิกจู
เป็นไงบ้าง ตรงนั้นอะ
โอ้โหเราก็เจอบอสฮะ เอ้า ตายเพื่อนตาย เพื่อนตาย เฮ้ยไอเวิร์กรถ drop เพื่อนต้องผ่าต้องไอเวิร์กผ่าตรงซอมบี้ไปดิมึงใช้ยาป่ะเพื่อน
อย่าไปชม
ใช้ยาป่ะใช้ยาเป็นป่ะไปเอารถดีไปเอาเอารถดีบอส เจอรถแล้ว เดี๋ยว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 รอบอสให้รอบอสให้เวิร์กวิ่งไปวิ่งไป เดี๋ยวรอบอทให้เวิร์กวิ่งไปวิ่งไป วิ่งไปวิ่งไปเดี๋ยวรอบอทให้ เออไปเอาไปเอารถมาเดี๋ยวเดี๋ยวข้ารออีกฝั่งหนึ่งอะ มึงขับรถเป็นปะ มึงขับรถเป็นใช่ไหมระวังระวังซอมบี้ตบรถเพื่อนรีบขี่ไป
เฮ้ย มีคน
เดี๋ยวอย่าไปชนบอสนะอย่าไปชนบอสเออ
ตีรถอะ
เออขี่ไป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  โอ้ยเวิร์กจะตายแล้วว่ะเพื่อน เวิร์กจะตายแล้วเพื่อนอ๋อ เวิร์กไปรอหน้าไปรอหน้า หน้า airport เลย
<laughs>
ไปรอหน้า airport เลย ไปรอหน้า airport เลยเพื่อน
อุ้ยหิวข้าวแล้ว
ไปรอหน้า airport เลยแห้งแล้ว เมื่อกี้เราเรียบเราก็เกือบเราก็ตายเรียบเรียบร้อยฮะตายหลายรอบแล้วด้วยนะ ก็ เราเจอรถแล้วครับเราจะไปรับคุณพลอยนะฮะแล้วก็ย้ายย้ายที่ย้ายถิ่นกันนะฮะ ตอนนี้ครับผม
มีคนเดียวที่ยังไม่ตาย
ใช่ฮะตอนนี้คนเดียวที่ยังไม่ตายคือคุณเวิร์คครับผมตอนนี้
พลอยไง
คือความหวังอยู่ที่คุณเวิร์คคนเดียวฮะว่าเขาจะขี่รถ <laughs> รอดพ้นจากน้ำมือเนื้อมือซอมบี้หรือเปล่าฮะตอนนี้ เวิร์คตายแล้วเพื่อน เอ็งตายแล้วเพื่อน
ระดับกูเหรอไม่ตายหรอก
เออต้องอย่างนี้
ทางไหน
งอ
เข้าเกณฑ์เรียบร้อยแล้ว
วะออก airport ทางไหนวะ
มันจะมีอยู่อ่ะเพื่อนอ่า
มองไม่เห็นเลย
อย่าบอกว่ามืดใช่ไหม
เออ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดโบให้เดี๋ยวตีไปเองรับโบนะอย่าให้อย่าให้ซอมบี้ตบรถพังนะเว้ย
<coughs> ขอโทษ
เลขอะไรวะเพื่อน
ทางทางเข้า
ว้าวมีคนอื่นด้วย
เลขยี่สิบสอง
ยี่สิบสอง เพื่อนหาหาทางออกดิ เปิดแสงอะเพื่อนเปิดแสงอะเยอะๆเลย
เฮ้ยรถบัสรถบัส
เอ้าเวิร์ก ซอมบี้ไล่ปะน่ะซอมบี้ไล่อยู่ปะ
โอ้ย โอ้ยรถบัส ชนอะไรมั่วหมดเลยเว้ย
เอ้าอย่าให้ซอมบี้ตบรถนะ พังเราลำบากนะเว้ย
ตกไปหลายทีแล้ว
มันจะพังไง
อยู่หน้า airport
เฮ้ยเอ้ยมึงอยู่มึงอยู่หน้าเมืองใช่ไหม
เออ
มึงขี่ไปแล้วใช่ปะ
เออ
กูอยู่หลังมึงเพื่อน ขี่ขี่ไปก่อนขี่ไปก่อนขี่ซอมบี้ไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวข้าวิ่งอ้อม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 ไปอ้อมป่ายางไปขี่ซอมบี้ไป ขี่ไปให้ไกลจากซอมบี้ให้มันบักบักบักไปเลยซอมบี้บักไปเลย
ก็ไกลแล้วเนี่ย
เออโอเคโอเคเดี๋ยวรับตีเดี๋ยวเดี๋ยวตีไป เลขยี่สิบสองนะ
มองไม่เห็นอะไรเลย
ข้ามองเห็นข้ามองเห็น
เฮ้ยซอมบี้กำลังวิ่งมานี่หว่า
ขี่ไปขี่ไปไกลๆเลยไม่ต้องไกลมากขี่ไปอีกขี่ไปอีก เออหยุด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 
เอ้ย
หยุด
เจ๊พลอยมา
เออเออ
หรือเปล่าไม่ใช่หรอ
เนี่ยเดี๋ยวข้าขับรถให้ข้าเปิดข้าเปิดไว้
อีพี่แข็งมา <laughs> ขอโทษ
ฮะ
ไม่มีอะไร
หาด้วย
ฮะ
ฮะ
ฮะใครไหนพลอย
ไม่มีเลย
ไหนเจ๊พลอย
ขอโทษค่ะ
เวิร์กซอมบี้ไล่วะไม่ไล่ไม่ไล่เฮ้ยมันยังไล่
มา ไล่
ไม่ว่า
อยู่เลยมึงขึ้นรถไปขึ้นรถแล้วขี่ไปอีกอีกอีกไปอีก
เกมอะไรวะ
โมจี
อินเควสอยู่มันหยุดแล้วเพื่อนมันหยุดแล้ว พอเลย
เกมมาริโอ
มาริโอ
เออ เอาว่ารอดเว้ยขี่มารับหน่อยดิเวิร์กขี่มารับหน่อยดิเฮ้ยไม่ต้องขี่มารับอยู่นั่นแหละเดี๋ยวรถพังเดี๋ยวรถพัง ล้อมหนึ่งล้อมหนึ่ง มันจะไล่ข้าวะ
ไม่หรอก
มันบักกันนี่หว่าเนาะ กระทืบแม่งเลยเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยยังเวิร์กมันไม่บัก
เฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยวอย่าอย่าอย่าไปลองของกับมัน
เฮ้ย
ร้องไห้หนักมาก
มึงจะตามรถรอเลยเดี๋ยวลองตีมันดู เฮ้ย เฮ้ยมึงยังไม่บักเหรอ โอ้เพื่อนอย่าอย่าอย่าไปลองกับมันเลย เราขอขับเพื่อนข้ามองเห็น โหไม่พังไม่พังรอดอยู่ เปิดแสงเพิ่มฮะ
ทำยำ
อ่ามองเห็นละทางมา คือรถมาเดี๋ยวพาไปหาคุณพลอยคุณพลอยเขาเข้าเข้าเซิร์ฟอะไรฮะ
นี่ หึ
เข้าเกมอะไร
เข้านานแล้ว
อ๋อโอเคโอเค เป็นไงเดี๋ยวเดี๋ยวสายแว้นดาวพระการขี่เองฮะไม่ต้องห่วงพังแน่นอนรถอะ
ยืนรออยู่ แล้วไม่ได้ตี้เหรอ
<coughs> เลี้ยงเหลือยานเพื่อนสิบอันอะตอนแรก
ตาขับรถไม่ถึงนาทีพัง
เฮ้ยต้องห่วงโหระดับเมฟแล้วไม่พังมั้ง
ไม่พังมั้ง
ไม่พังเว้ยแค่ระเบิด
รอแน่
เออมันไม่พังไม่เอ้ยลองลองนี่ว่าเองเคยเห็นนี่นะแบบบินบินไปไปให้สุดขอบฟ้าเพื่อน แบบขี่ไปอยู่ดีซอมบี้แล้วอยู่ แบบหมุนสี่ห้าตลบอะเอาว่าเวิร์กเอาสักหน่อยไหม
ไปเด้
ก็เห็นรถขึ้นไปอยู่บนนักเก็ตแบบ
เออ
เราเนี่ยพาขึ้นไปแล้ว
ซอมบี้
โอ้ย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 ไม่มีที่ซ่อมรถนะอย่าเพิ่ง
ซอมบี้เต็ม
เมื่อกี้ drop ตังค์มาเยอะอยู่น่าจะซื้อที่ซ่อมรถได้สักอันหนึ่ง ตอนนี้เราก็ทำภารกิจหารถเรียบร้อยแล้วผมนะ
เจออะไรวะ
ฮะอะไรนะเพื่อน
เจออะไร
บอสบอส
เซิร์ฟ Infestation Thailand เพื่อนไทยแลนด์
อันแรกแล้วก็
ก็ตอบ
เซิร์ฟสาม
ใช่ใช่อันเซิร์ฟแรกอันแรกก็
ฮะ อีเฟนมีรถที่ซื้อแล้วเหรอ
อันแรก
ฮะอะไรนะ ไม่ไม่ไม่ไปที่ซ่อมรถ
สำแพงมีรถให้ซื้อ
ไม่ไม่ใช่ซื้อเพื่อนมันหมายถึงซ่อมรถ
อ๋อ
อ่า โอเคครับผมก็จะขี่ไปเรื่อยๆครับผมเดี๋ยวผมจะตัดคลิปไปนะเผื่อเผื่อเวลาอัดมันมืด
กระโดด กระโดด
ในร้านสะดวกซื้ออะ
โอเคครับพ่อแม่พี่น้องครับผมก็
โอเคเดี๋ยวไปหา
ก็คือว่าคือว่า คือแบบคือว่าคืออ่า คือว่าผมผมหลุดฮะ
สิเว้าหยังก็เว้าเหอะ
แล้ว เฮ้ยเวิร์กแถแถลงไขดิเพื่อนทำไมผมถึงมาบอกงี้แถลงไขดิเพื่อนเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น
คือว่า
คือว่า เราจะมารับตัวเฮงซวยหนึ่งตัว
ที่
และก็
อ้าว อ้าว
ด้วยการที่มาอยู่ใกล้ๆมันก็เลยหลุด
ใช่
นั่นเอง
พี่เวิร์ก
แต่เนื่องจากที่ผมหลุดไปทีนึงฮะขอสุดท้ายปุ๊บผมต้องไปเกิดที่
ครับผม โอเค
คนนี้ใช่ไหมล่ะ
airport ฮะ
ทำไม
ผมต้องไปขึ้นใหม่ขึ้นรถใหม่ที่ airport อะไรวะ
เท่าไหร่รถอ่ะ
งานเข้าแล้วคุณผมก็ต้องไปขึ้นรถใหม่ที่ airport ฮะ
เฮ้
เดี๋ยวมานะเดี๋ยวมาแป๊บแป๊บ
ย
ไม่
โอเค
เวนตะไลแบบสุดซึ้งเลยฮะ เวนตะไลมากครับผม โอเคครับไหนๆก็ไหนๆแล้วผมว่าจะให้ถึงเวลาอันควรแล้วผมผมขอตัดคลิปไปแค่นี้ก่อน bye bye ครับผมขอให้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ในวันพรุ่งนี้
เดเด
โอเค
ขอเจอกันใหม่ครับผม bye bye ครับไหนคุณเวิร์ก bye bye ดิคุณพลอย bye bye ดิไหน
เป็นการฟัง ที่รู้เรื่องที่สุด
bye bye ดิ
บายบายกิ้วกิ้ว
เออ bye bye เอาเอาใหม่เหรอกุ๊กเก เฮ้ย
บายบาย
เฮ้ยอยากเห็นเกย์ปะ
บ๊ายบาย
อยากเห็นเกย์ปะ
จุกรู
ทำเสียงเกย์ดิทุกคน
จุ๊กรู
ทำเสียงเกย์ดิเกย์แล้ว bye bye
พลอยทำเสียงไม่เป็นอ่ะ
บอยบอย
บายบาย
bye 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 ค่ะ
เสียงแบบ
bye bye ครับผมขอให้เจอกันใหม่นะคะ
ไว้คราวหน้าค่อยมาเข้าห้องน้ำกันใหม่
บ๊ายบายค่ะ